ฮัลโหล สวัสดีครับเพื่อนๆนะก็กลับมาเจอกันอีกแล้วกับผมบอย siamw6 นะครับ วันนี้นะครับมีโปรแกรมมานำเสนอครับ มันชื่อว่าโปรแกรม Cryptoblades Calculator นะครับ ช่วงนี้เขาเล่นเกม NFT กันเยอะนะครับ ซึ่งผมก็เล่น Cryptoblades อยู่ ผมก็เลยอยากจะทำโปรแกรมเอาไว้จดบันทึกแทน Excel นะครับอ่ะเรามาดูกันดีกว่าว่าหน้าตาโปรแกรมมันเป็นยังไงนะครับ ก่อนอื่นเลยเราต้องไปโหลดโปรแกรมก่อนนะครับ ลิงก์โหลดโปรแกรมผมจะวางไว้ให้ที่ใต้คลิปนะครับ มันจะมีอยู่ 2 ลิงก์ตรงนี้นะครับ นี่ อันแรกจะเป็นตัวโปรแกรมนะครับ อัน 2 เป็น Microsoft Access นะครับ ซึ่งถ้าคอมเครื่องเรามี Microsoft Access อยู่แล้วก็ไม่ต้องโหลดก็ได้นะครับ โหลดแค่ตัวโปรแกรมลงไปเลยนะครับMicrosoft Access มันคือตัวเก็บฐานข้อมูลนะครับ ถ้าเกิดใครมี Office ก็น่าจะมีนะ Microsoft Access <laughs> เอาเป็นว่าถ้าเกิดว่าเปิดโปรแกรมผมไม่ได้นะครับ ก็โหลดตัวนี้ไปติดตั้งเพิ่มนะครับ มันก็จะเปิดได้นะ หลังจากโหลดโปรแกรมมาเสร็จแล้วนะครับ เราจะได้โฟลเดอร์มาตัวนี้ชื่อว่าโฟลเดอร์ เอ้ยไม่ใช่ ชื่อว่าไฟล์ Cryptoblades นะครับ ให้คลิกขวากดแยกไฟล์ลงที่นี่นะครับ หรือภาษาอังกฤษก็น่าจะเขียนว่า extract here นะครับ พอกดแล้วมันจะได้โฟลเดอร์นี้มานะครับ ก็ดับเบิลคลิกโปรแกรมคือใช้งานได้เลยนะครับ และหรือเราจะคลิกขวากด send to แล้วก็ ไปตั้ง shortcut ไปที่ Desktop ก็ได้นะครับ หรือเราจะก๊อปทั้งคู่ไปวางไว้ที่ Desktop ก็ได้เหมือนกันนะครับ ขอให้ 2 ไฟล์นี้อยู่ในโฟลเดอร์เดียวกัน วิธีใช้ก็คือดับเบิลคลิกมันขึ้นมานะครับ หลักๆของโปรแกรมคือเราผมเวลาเล่นสมมุติถ้าเราเล่นอนาคตเราเล่นหลาย ID หรือบางคนเล่นหลาย ID นะครับ จะสับสนนะครับว่าตัวเนี้ยมันต้องตีธาตุอะไรนะครับ ผมก็เลยวาดรูปมันขึ้นมาใหม่นะครับ ก็เป็นให้มันเข้าใจง่ายขึ้นนะครับ จากที่ปกติมันจากซ้ายไปขวาใช่ไหมผมวาดให้มันเป็นวนๆแบบนี้ดีกว่า น่าจะเข้าใจง่ายกว่านะครับ เบื้องต้นนะครับ เราต้องรู้อะไรมั่งนะครับหนึ่งเลยเราต้องรู้ว่าเหรียญสกิลกับเหรียญ BNB เนี่ย ตอนเนี้ย1เหรียญเนี่ยมีมูลค่ากี่บาทไทยนะครับ วิธีดูก็คือ ถ้าเหรียญสกิลใช่ไหมกดที่คำว่าสกิลนี่ครับ มันจะเด้งเว็บเบราว์เซอร์ขึ้นมานะครับ นี่ดับเบิลคลิกตรงนี้มันจะคุม ถ้าดับเบิลคลิกมันจะคุมให้นะครับ แล้วก็ Copy เสร็จแล้วเอามาวางครับ แบบนี้ BNB ก็เหมือนกันครับ คลิกที่ตรงนี้มันจะ Open Web Browser ให้ดับเบิลคลิกแล้วก็ Copy เอามาวาง อันนี้คือ Setting เบื้องต้นนะครับ วิธีเล่นเกมก็คือกด Open Game มันจะเปิดเกมมาให้นะครับ เราก็ล็อกอินเกมปกตินะครับ แบบนี้เลย เราก็เลือกตัวละครของเราใช่ไหม แล้วก็เลือกดาบของเรา เดี๋ยวผมจะลอง เดี๋ยวผมขอรออีก 5 นาทีนะครับ เพราะว่ามันจะได้ 160 stamina พอดีนะครับ สักครู่ อ่ะโอเค รู้สึกว่าไม่ต้องรอ 5 นาทีแล้ว มีตัวนี้นะครับ 175 stamina ผมจะตีตัวนี้นะครับ ก็เลือกตัวละครแล้วก็เลือกดาบ อ่ะ เสร็จแล้วตรงนี้มันสามารถเลือกได้นะครับ ว่าเราจะตีทีเดียว160 stamina เลยหรือเปล่านะครับ นี่ เลือกตรงนี้ ผมจะเอา 160 ไปเลย EXP ตัวนี้มันก็จะคูณไปนะครับ วิธีตีของผมคือผมจะตีตัวที่มันแพ้ธาตุนะครับ ตัวละครผมเนี่ยเป็นธาตุสายฟ้านะครับ ถ้าเอามาดูในนี้ ดูตรงนี้ก็ได้นะครับ ตรงนี้สายฟ้ามันชนะน้ำนะครับ เช่นอย่างนี้เหมือนกันสายฟ้าชนะน้ำ ผมดูปุ๊บ ผมก็เลือก 160 stamina ตรงนี้แล้วก็กดไฟนะครับ จ่ายตังค์ โอเค เรียบร้อยครับ ชนะครับ เวลาชนะก็ double click ที่ตรงนี้นะครับ อันนี้คือราคาเงิน skill ที่เราได้มาก็ double click แล้วก็กด Copy ครับ หลังจาก Copy แล้วเราก็เอามาวางในช่อง skill ตรงนี้นะครับ เป็นช่อง Transaction เอาวางปุ๊บ มันจะคำนวณให้ว่า เฮ้ย เราตีเนี่ยเราได้กำไร 22 บาทนะ แต่มันเสียค่าธรรมเนียมครับ เขาเรียกกันว่าค่าแก๊สนะครับ แล้วก็ก๊อป double click ให้มันคุมนะครับ ง่ายๆเลย double click คุม อันนี้ก็ double click เหมือนกันให้มันคุม แล้วก็วาง เราจะเสียค่าแก๊ส 8 บาทนะครับ กำไรสุทธิเลยเนี่ย 13.69 บาทนะครับ ก็กดบันทึกไป พอมันบันทึกมันก็จะขึ้นตารางแบบนี้ เดี๋ยวผมขอตีตัวอื่นต่อนะครับ 160 กันหมดพอดี ขอเช็คก่อน ถ้าเกิดว่ามันมี 2 ตัวแบบนี้ ผมก็จะตีตัวที่มันน้อยๆนะครับ เอาตัว EXP น้อยสุดนะครับ ชัวร์สุด โอเค รอบนี้ชนะนะครับ ก๊อปแล้วก็เอามาวาง แล้วก็ double click แล้วก็เอามาวาง ถ้าเรามี 2 จอเนี่ยมันจะใช้งานง่ายมากเลยนะครับ อันนี้ผมเอามาอยู่ในจอเดียวให้เพื่อนๆเห็น มันก็จะแบบสลับไปสลับมานิดนึง โอเค ตัวถัดไป ตัวนี้ ถ้าผมเจอเคสนี้นะครับ ผมจะไม่ตีนะครับ ผมจะรอชั่วโมงถัดไปนะครับ แล้วค่อยมาตีใหม่ มันจะรีทุกๆ1 xx.00 นาฬิกานะครับ เช่น 10 โมง 11 โมง เที่ยง มันจะรีใหม่นะครับ ผมก็รอดูจนกว่ามันจะเจอธาตุน้ำนะครับ แล้วผมค่อยตี ข้ามไป ตัวนี้มีนะครับ มีธาตุน้ำ ตีตัวสุดท้าย ตัวโปรแกรมผมเนี่ยคำนวณเฉพาะรายได้จากการเล่น combat เท่านั้นนะครับ ถ้าเกิดคุณเอาเงินที่ได้ไป swap เป็นBNB หรือ swap เป็นอย่างอื่นแล้วเอามาซื้ออาวุธซื้อตัวละครอันนี้ไม่นับนะครับ โอเคก๊อปมาวาง ก๊อปแล้วก็วาง บันทึก นี่ครับเราจะเห็นได้ว่าวันนี้เราเล่นไป3รอบแล้วนะครับราคา BNB เท่านี้ราคา skill เท่านี้นะครับ1เหรียญเนี่ยราคาเท่านี้แล้วก็ skill ที่เราได้เนี่ยในแต่ละรอบเนี่ยได้เท่านี้ แปลงเป็นเงินบาทได้เท่านี้ BNB ก็เหมือนกันราคา BNB เท่านี้ เสียค่าแก๊สแต่ละรอบเท่านี้นะครับแปลงเป็นเงินบาทเท่านี้หักลบกันแล้วได้กำไรเท่านี้นะครับ ข้างล่างมันจะบอกเลยนะครับว่าเนี่ยตอนนี้กำไรเราอยู่ที่41บาทนะครับในการตี3ครั้งเมื่อกี้นี้ ตรงนี้ก็จะบอกว่า เราใช้ค่าแก๊สไปทั้งหมด24บาทนะครับเราเสียค่าแก๊สไปทั้งหมด 0.002 BNB อันนี้ก็ได้กำไรนะครับตรงนี้ถ้าไม่หักค่าแก๊สได้66บาทประมาณนี้ ง่ายๆนะครับ หรือถ้าเราอยากจะลบนะครับเราก็เลือกที่คำว่า ID นะครับสมมุติผมอยากจะลบเลข3นะครับเพราะว่าข้างหลังมันยังค้างอยู่ผมก๊อปมาใหม่ได้ครับผมลบเลข3ผมกดลบปุ๊บ หายไปแล้ว ผมก็ขอก๊อปมาใส่ใหม่นะครับ ช่องนี้ บันทึก แค่นี้เลยครับสมมุติว่าเราอยากจะกรองวันอื่นนะครับเราก็เลือกวันตรงนี้นะครับแล้วก็ อย่างเงี้ยมันก็จะเป็นวันอื่นให้นะครับสมมุติว่าเราอยากจะรู้ว่าเดือนนี้เราได้เงินจากมันกี่บาทเราก็เลือกไปเลยครับ1ถึง31มันก็จะกรองมาให้แล้วเราก็จะเห็นว่าสุดท้ายแล้วเราได้เงินกี่บาท หรือบางคนอยากจะดูเป็นอาทิตย์ ถ้าเป็นอาทิตย์ก็วันที่2ถึงวันที่8ใช่ไหมเราได้เงินกี่บาทก็กรองดูจากตรงนี้ครับ พวกนี้จะเป็นลิงก์ดูเหรียญนะครับสามารถกดได้หมดเลยนะครับ ส่วนหน้านี้ยังไม่ได้ทำครับตอนแรกผมกะว่าจะทำให้มันเป็น ให้มันบันทึกว่าเราเอาเงินจากกระเป๋าเราอะเข้าไปในระบบกี่บาทนะครับแปลงเป็นอะไรบ้างแล้วสุดท้ายเนี่ยมันกลับคืนมาในกระเป๋าเรากี่บาทนะครับซึ่งผมว่าระบบนี้อาจจะดูบนเว็บ Exchange ปกติก็ได้นะครับไม่จำเป็นต้องทำนะครับก็เลยยังไม่ได้ทำงั้นก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับถ้าชอบก็ฝากกดแชร์ไปด้วยแล้วกันนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายครับผม